ตั้งแต่เป็นสาวเต็มกายหาผู้ชายใหญ่ยาวไม่มี เมื่อคืนฝันดีนะก็ประพันฝันว่าพบกับผู้ชาย
เฮ้ยเฮ้ยทำอะไรอ่ะ
พาไปเที่ยวดูหนัง
ทำอะไรอีก
พาไปนะ
ดูจริง
พาไปเที่ยวชมสวนเด่นดอกลำดวนส่งให้ด้วยสิ เสียบหอยหอต่างๆหลายหนนะเสียบหลุดแล้วก็เสียบหลุดอ่ะต้องเฮาเสียบ
โอ้ย
ผู้ชายตื่นมาเสียนี่แม่ แม่
เฮ้ย
โอ๊ย
โอ้ย เป็นอะไร
ไม่ฉันเหนื่อยไง
อ๋อ เวลาเหนื่อยแกร้องงั้นจริงเหรอ
เนี่ย แม่ ฮะ
โอ้ ไปไม่ถูกเลย
เป็นการเหนื่อยที่เสียวที่สุดเลยนะ
โอ้
ไม่เป็นหวาดเสียวไง
อ๋อ
แม่ เสียดายจัง
โอ้ย เฮ้ย เป็นอะไรวะ
เสียดายจัง ตีห้าไม่ถึงก็ทวนคิดทบทวนเรื่องฟันทันดี ผู้ชายอะไรนะลีลาละสีละสีละละละ สี เพียงมาอ่อนอ้อสอ ทำสนอมากมีฝันว่าคิดอยู่ว่างว่างถ้าถูกลวนลามจะแก้ผ้าทันทีถ้าความเพียแล้วจะหยุดลงไปอานุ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 เขาสั่งเขาจีบ ตกใจตื่นมาเสียนี่ พี่จ๋า
เอาอีกแล้วเหรอ
พี่จ๋า
โอ้ยเรียกใครอ่ะ เรียกใคร
ใครก็ได้ใครได้ยินกูเอาหมดอะ
เออ
พี่จ๋า
โอ้ย
อยากรวยจังเลยจ้ะพี่จ๋า
เฮ้ย เออเราก็อยากรวย
อ่ะใครๆก็อยากรวยถูกไหม
เออ
อ้าวเราทำงานมาใครไม่หวังรวยบ้างอะ ฉันหวังรวยนะ
ฟังผิด
ฟังแกฟังผิด โอ๊ย
โอ้ย เป็นไรมันคันหรือมันแน่น
มันแน่นดิ
อ๋อ
ดูก็รู้ว่ามันแน่นไหมล่ะ
แน่นมากถ้าแน่น
แน่นล่างแน่นบนเลยตอนนี้
ผมว่าน่าจะแน่นข้างบนนะเนี่ย
เอามาลองดูก็ได้
ถ้าแน่นข้างบนก็ต้องจัดแล้วแหละ แกร้องเพลงยังไม่กรี๊ดขนาดนี้เลยนะ